ก็ยังอยู่ในเรื่องของผู้ค้ำประกันนะคะถ้าเกิดว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยถูกเจ้าหนี้ฟ้องร้องให้ชําระหนี้แล้วผู้ค้ำประกันได้ชําระหนี้แทนลูกหนี้ไปแล้วผู้ค้ำประกันมีสิทธิ์ที่จะไล่เบี้ยเอากับลูกหนี้ได้เต็มจานวนนะคะอันนี้ก็คือกรณีที่เป็นผู้ค้ำประกันคนเดียวเข้าค้ำประกันผูกพันตนในกรณีที่ลูกหนี้ไม่ชําระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้นะคะหากมีผู้ค้ำประกันหลายคนเข้าค้ำประกันในหนี้รายเดียวกัน ผู้ค้าประกันเหล่านั้นจะรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกันหากไม่กําหนดว่าแต่ละคนรับผิดวงเงินเท่าไรทุกคนจะต้องรับผิดเต็มจานวนนะคะหมายความว่าตัวเจ้านี้สามารถเรียกให้ผู้ค้าประกันคนใดคนหนึ่งรับผิดได้หรือจะฟ้องร้องร่วมกันให้ทั้ง3คนรับผิดร่วมกันก็ได้เพราะ3คนนี้จะรับผิดในฐานเป็นลูกหนี้ร่วมกันยกตัวอย่างเช่นในเอกกู้ยืมเงินในบีหล้านบาท มีในซีและในดีเข้าขาประกันในวงเงิน50,000นบาทอย่างนี้ในซีและในดีต้องรับผิดในนี่ร่วมกันจํานวน5 0,000นบาทอีก5 0,000นบาทตัวเจ้านี้จะเรียกให้ใครรับผิดได้บ้างอันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้านี้นะคะที่ต้องไปไล่เบีย้ยให้ลูกนี่ชั้นต้นชำระหน,นี้เพราะผู้ขาประกันจะรับผิดเท่าวงเงินที่ตนเป็นประกันไว้จำนวน5 0 0 0 0บาทเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเมื่อใครที่ชําระหนี้แทนลูกหนี้ไปแล้วคนนั้นจะมีสิทธิไล่เบีย้ยเอากับลูกหนี้ได้นะคะอันนี้ก็คือกรณีที่เป็นผู้ค้ำประกันหลายคนเข้าค้ำประกันในหนี้รายเดียวกันนะคะต่อมากรณีที่ผู้ค้ำประกันถึงแก่ความตายก่อนที่ลูกหนี้ผิดนัดแล้วใครจะเป็นคนมาชำระหนี้แทนเจ้าหนี้เดือดร้อนแน่นอนค่ะอันนี้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดว่าเมื่อบุคคลใดตายทรัพย์สินสิทธิ หน้าที่และความรับผิดจะตกแก่กองมรดกสู่ทายาทเจ้าหนี้สามารถที่จะฟ้องผู้จัดการมรดกเพื่อบังคับตามสิทธิหน้าที่เรียกร้องของสัญญาค้ำประกันได้ทายาทจะต้องชำระหนี้ให้แก่เจา้าหนี้เนื่องจากว่ามีหนี้ตกแก่กองมรดกแต่อย่างไรก็ตามตัวทายาทเองจะไม่ต้องรับผิดเกินกว่าทรัพย์มรดกที่ตกทอดแก่ทายาท สรุปนะคะสัญญาคำประกันจะไม่ระงับไปเพราะการเสรียชีวิตของผู้คำประกันดังนั้นทายาตจะต้องเข้ามารับชำระหนี้แทนให้แก่เจ้าหนี้แต่ต้องรับผิดไม่เกินแก่กองมาดกที่ตกแก่ทายาต